การถ้าหูเป็น
แต่ว่ามึงบังอาจทำร้ายเพื่อนกูกูจะไม่ยอมมึงเด็ดขาดนะครับ
ไม่ที่จริงมันยาวกว่านั้นเว้ย
อืม
โอเค กลับมาต่อกันกับ map Diversity นะครับผม ซึ่ง map ต่อไปที่เราจะได้จาก
เป็น part ที่สองแล้วนะครับ
นะครับสองเหรอวะ เฮียนี่เท่าไหร่แล้ว3
<laughs>
4ผมไม่รู้นะครับผมรู้แต่ว่าตอนนี้เราจะมาสุ่มกันว่าเราจะได้ด่านอะไรต่อนะครับ
สี่แล้ว
หลังจากครั้งที่แล้วเราได้ puzzle ก็จะไม่มีด่านยากอีกแล้วนะจริงๆ เหลือแต่ด่านชิลๆขำๆนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะได้ด่านอะไร ขอเชิญพบกับด่าน
ด่านที่ห้าครับผม
เอ้ย สีอะไรสีเหลือง
เหลือง
เหลืองนะครับผมด่านสีเหลืองจะเป็นด่านอะไรวะตื่นเต้นจึงจุงบริง
โอ้โหเป็นด่านของคุณ Kongyay นะครับผม Kongyay ได้สร้างด่าน
นะครับผมเป็นด่านของกูเองนะครับกูสร้างขึ้นมากูจะเล่นทำไมไว้บ้า
Arena
Arena
โอ้โห
โอ้ Arena นะครับผมเป็นด่าน Arena ถ้ามันเป็นด่านเกี่ยวกับอะไร
โออารีนาเอโอเอโอ
เอโอเอโอเอโอวา
เข้าไปเถอะ
โอ้นั่นมันแอฟริกาปะสัตว์
อ๋อครับ
นั่นโอเคทำไม teleport ไป ไม่
เอา เออ
อ๋อ นี่คือด่าน Arena นะครับ ให้เราตกเหวประมาณ 2-3 ครั้งนะฮะ กูไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
สีท่าจะบัดใจแล้วนะสีต้าจะบัดใจแล้วนะ
สีเดิม
โอเคนะครับชาวเกมเมอร์ทุกคนก็กลับมาอีกแล้วนะครับผม คราวนี้เรากลับมาแล้วนั่น
เย้
ก่อนเราจะเข้า map Arena ได้ ปรากฏว่าตอนผมก๊อป map มาวางแม่งผมก๊อปไม่เหมือนมีปัญหาในการก๊อปอะครับ มันทำให้ก๊อปไม่หมดแล้วผมก็ด่าน Arena หายไปครับ ฟ้าสว่างอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ นะผมก็เลยเล่นอันใหม่นะครับ ซึ่งพอเราเล่นเคลียร์แล้วเราก็ เราจะโอนถ่ายวูสีแดงนะครับไอ้วูสีเหลืองนะครับ จากเซิร์ฟจาก map นี้ไป map ของเราเองนะครับทำได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ส่งผ่านนะครับเราเตอร์เก็บไปยังเราเตอร์หลักก่อนแล้วก็พอเข้าอีก
ส่งผ่านเราเตอร์นะครับ ครับผม
map เข้าอีก map หนึ่งก็โอนถ่ายจากเราเตอร์มาโดยผ่าน if else นะครับ
แถเข้าไปนะตอนนี้ นะผมก็ไม่เป็นไรถือว่าอ่าน
<laughs>
instruction กันโอ้ นายเลือก Arena แล้วสินะ กูไม่ได้เลือก คือกังกูเลือก นี่คือวิธี
เครื่องไอชุด objective มันเลือก
Justice ตรงไหน นี่คือวิธีเล่น เลเวลต่างๆ มีศัตรูต่างกันไป แล้วก็จำนวนศัตรูที่นายจะฆ่าจะขึ้นอยู่ตรง หน้าจอ เมื่อนายฆ่าตามจำนวนที่ต้องการแล้ว นายก็สามารถเข้าไปเลเวลต่อไปได้ อัปเกรดและการ heal ก็ จะ ถ้าผ่านไปในส่วนหนึ่งมันก็จะมีให้ heal ให้ แต่ว่าถ้านายตาย นายก็จะกลับไปหลายๆเลเวลเลยทีเดียว บันได วางไว้ตรงห้อง ที่มันวางไว้นะ ห้าม TP <coughs> ไม่ใช่ หรือห้าม spawn point อะไรต่างๆ ทั้งนั้น ไม่งั้น
ทำ command block
ก็จะถูกส่งกลับมา ไปด้านหน้าได้เลย นักรบทั้งหลาย แล้วก็ไปเอาวูสีเหลืองของนายไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าโหไป
ไปเลยไปเลยเดี๋ยว
ยัง gear up ก่อน
เอ๊ะแค่เนี้ย
ด่านแรกมีให้แค่เนี้ยไอ้เหี้ยมึงแย่งกูไอ้สัตว์
เอ้ามึงแย่งกูอะซัด
เอ้า ของมึงอีกอันอยู่นี่ป่ะโอ้เยอะเลยเนี่ย
โอ้รวยแล้วเย้เอ้ยเอามาอีกอันนึง อ้าว
โลภมากลาภหายไอ้สัตว์
<laughs> จริงๆจริงๆหายไปอันนึง
โลภมากลาภหาย
<laughs> นี่ครับเราสอนให้ทุกคนนะฮะว่า
Enter Arena เดี๋ยวไอสีขาวๆนี่คืออะไรครับของผมติดบั๊กวะเนี่ยอ๋อกระจกเหรอ
ขี้
อ๋ออ๋อแหลกอ้อย่อย่าปูปูไตตายายาย ย่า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 
ว่าแล้ว
ย่า ไม่เอานะเว้ย
เย
พอ้
เอ้ยตายหมดแล้วจบแล้ว
ทับ ทำไมมึงไม่ให้พวกนี้มาด้วยไปด้วยวะไอ้สัส
กดหยุด เอ้ย ladder ได้
โอ้ย
ladder มาแล้ว
ไปอ๋อโอ้ย
โอ้ย ได้ ladder มาแล้ว
ไอ้เฮียบีมมา เอ้ยย่า นักรบคือนักรบนักรบแอก
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตามไอ้สัส
โอ้ยโอ้ย
อู้
โอ้อ๋อ
ไม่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 
Don't hurt me man don't hurt me
ขึ้นมาก็ไม่รอดอยู่ดีไง โอเค
ไอ้ได้ reward ไปครับกดเนี่ย
เอ้า
yeah
เดี๋ยว reward แล้วของกูหายไงสัส เออโอเค leather tunic นะครับผมได้ดาบ2อันอะ
อ่ะ ผมให้คนเมื่อกี้ไง
แหม regen แป๊บเดียวไอ้สัสปั๊มปั๊ม ดอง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 
ปั๊ม
<laughs> จะเล่นหลายๆวิถุย คราวนี้จะเจอตัวอะไรครับ2เห็นเลข2ไหม ต้องเห็นนะครับคนดูครับ ไม่เห็นกูจะลงโทษมึงนะครับไม่ใช่ละ
เอา
โอ้โห
อุ้ย ฮัลโหล โอ้โหแยกเป็นขี้เมียง
ขี้เมียง อ้าวอ้าว
แปลเป็นภาษาคำไทยว่าอะไรครับคุณ
อ้าว ขี้เมียงบอกว่า อะไรที่ตาม
กระจิ๋วเดียว
ที่มันไม่ใหญ่นะครับแล้วคือก็จิ๋วนั่นแหละทำไมกูต้องแปลยากๆ
แปลว่าน้อยแปลว่าอะไรได้หมดนะฮะ
เล็ก เล็กเล็กขี้เมี่ยงนะครับผมเล็กขี้เมี่ยงเมี่ยงแปลว่ามันเป็นชื่อของสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับผมเมี่ยงขี้เมี่ยงก็คือซากของเมี่ยงอีกทีคุณคิดดูแล้วกันนะคือใบไม้ใบหนึ่งครับขี้เมี่ยงก็คือขี้ของใบไม้ครับคือแม่งเล็กขนาดแล้วใบไม้มีขี้ด้วยวะ
เอ้ยไม่ต้องตี
เดี๋ยวมันปีนขึ้นบันไดมาอีกอ่ะคุณมีบันไดมาเลย ผมจัดการให้
เอาผมใช้ขวาน
สไลม์นั่นเลิกจะตายอื้อ
อย่า อ้า
ไอ้เหี้ยมึงเสกมาใหม่อีกไอ้สัตว์เสกมาใหม่ทำไม
กัด
โอ้โคตรเหี้ย
โอ้ยโอ้ย
คุณมีวางบันไดยังเนี่ย
เออมันหายมันหาย ก็ไปเอาใหม่
คุณบีมจัดการมันผมจะล่อมันอ้าวมึงขึ้นไปแล้วไอ้สัตว์ นักรบคือนักรบนักรบแห่งกู
<laughs> อ่ะเดี๋ยวฆ่าตัว คิมเมียงมันนะ
โอเคอย่าขึ้นมานะมันขึ้นไม่ได้หรอกมันตัวใหญ่5 5 5 6 6 6
คีย์บอร์ด
กางเกงครับเสื้อครับ โอ้อย่าขี้เมี่ยงอย่า
อ๋อเราจะได้ สวอตใหม่ใช่ไหม
ไม่ผมไม่ได้ผมได้แค่เสื้อกางเกง อ้าวโอเคได้ดาบใหม่ละ
ไม่หมายถึงสวอตที่ไม่พัง รีเจนครับ
ไป
Yeah let's go
โอ้โหมักมาคิวพู
อุ้ย เฮ้ย โอ้ไม่ได้สู้อย่างจริงจังมาตั้งนานแล้วเนี่ย
กูไม่เคยสู้กับมันเลยด้วยซ้ำไม่แน่จริง
มาแล้ว จริงดิ
เพราะมันนั่นเลย โอ้ตีแรงสัตว์
เดี๋ยวก็ไปลอง VRSO VR เลิฟเพชรอีก
นั่นเลือกไอ้เหี้ยไม่ใช่น่ารัก เออ
เอาคุณ
ทำไมกูตายเร็วจังวะโอ้โหสไลม์
เย่
คุณพระคุณพระ
ยังไม่ตายยังไม่ตายหมด แต่ตัวน่ารักนั่นไง
ตัวหรือตัวนั่นเลือกเดี๋ยวแม่งก็ปล่อยมาอีกอะไอ้เงี้ย
ไปแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันตีผมแรงวะ
นักรบแรงจริงแรงจริงผมตอนแรกเลือดเต็มตีผมทีครึ่งหลอดอะที่ดูนั่นเอาเสื้อคุณพังเหรอ
กู เอาเหรอ เออพังถึงว่าโดนตีตาย
ทำไมคุณไม่ไปเอา reward ก่อน
ผมต้องไปกด ไม่รู้ไงเพิ่งสังเกตก็มึงไม่ทักกูก็ไม่นั่นละ โอ๊ยโอ๊ยไหวไหมโอ๊ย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 ขึ้นไปโอ้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้
โอ้ เย่ พอยแล้วจ้า
อ๋อ แล้วเสื้อผมก็ไม่มี
reward
อ๋อแล้วรองเท้าอีกแล้วเสื้อก็ไม่มี ถ้า checkpoint ก็พังบันไดทิ้งอ๋อไม่ได้กูปรับเป็น game mode 2แล้ว นะหลังจากได้รับเสียงตอบรับว่าพี่โกงนะครับ
โอ้โห
ยัง ทำไมให้สู้กับตัว basic เนี่ย โอ้โหมาแล้วโอ้ หนึ่งหลอดเลยเหรอซอมบี้
เกียร์จะเก่ง กางเกงคุณขาดฮะ
รู้ละ
ได้ยินเสียงไงเต้งไง โอ้
เยอะเยอะเยอะพี่เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยมึงมาจากไหนกันเนี่ยฮะ
<laughs> อ๋อติดกับ
ฮะ เกือบโอ้นั่นเลิก
ตายแล้วไม่แล้ว
ยังเนี่ย
ยังนะ
ไปเลยไปเลยไปเอาเลยเดี๋ยวกูล่อซอมบี้เอง
มาแล้วมาแล้วเว้ย
มานี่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 มึงไปผ่ากลางดงมันทำไมล่ะ
โอ้โอ้
อ๋อ fuck
โอ้คุณ
ขึ้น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 เร็วเร็วเร็วตอนนี้แหละ โอ้โหบันได oh good oh good
<laughs> รอยมาก่อน
ไม่ต้องสนไม่มีใครตีหรอกมีตัวเดียว โอ้โหนี่กูเป็นลิกอะนะริกไกรม
แล้วขึ้นมาแล้ว
อ้าวอ้าวโอ้โหตี2ทีได้ด้วยเหรอ โกงนะมันปีนได้ไหม เดี๋ยวกูตีเอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเคเยี่ยม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้อง รีบอร์ดรีบอร์ด
เออ เยี่ยม
อ่ะชุดเชนนะฮะ
ได้ชุดนั่นไหมไอเขาเรียกว่าหางเครื่อง
เกี่ยวอะไรวะ
ชุดแม่งโคตรวิงวับเลย โอเคครับด่าน5โอ้โหเพื่อนเก่า ไม่โดนหรอกไอ้แบบ
เกรทอนเลยเหรอ
เอเลทอนมันคนละเกมครับ แล้วอยู่ใกล้คือมันยิงแรงด้วยไงประเด็น
มันปรับใหม่อ่ะยากขึ้นเยอะเลยเกตันเนี่ย
คนทำก็ยังเอาไม้สู้
ได้อยู่มาตอน
โอ้โหหัวมึงนี่โอ้โหตัวกู ตอนนี้ตัวเราทั้งสองคนนะครับเป็นที่เก็บลูกธนูที่สวยงามมากนะฮะ
ใช่ครับ คือไม่ต้องเก็บธนูไว้ที่ไหนแล้วไม่ต้องเก็บธนูในไว้ที่ถุงธนูแล้ว
ปักไว้ที่ตัวครับ
<laughs>
มันจะมาเยอะตอนไหนรู้ไหมครับตอนเราได้บันไดครับโคตรคุยเลยกำลัง
เก่ง
what นี่คือขึ้นไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาไหนบอกขึ้นไม่ได้ไง
โอ้ย
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ โอ้
<laughs> กด F5 คุณ
ฮะครับผมระดับนี้แล้วครับ
คุณกด F5 เลย
ระดับนี้แล้วครับผมโอ้โหโอเคนะได้ของใหม่ได้กางเกงหางเครื่องมา
ผมก็ไม่แพ้กันอ่ะ
ไม่แพ้กันครับมึงกด E ดูฮะคือ ด่าน6แล้วครับโอ้โห
ว้า ยู
บึ้มเลยให้บึ้มเลยเอ้าไม่บึ้มไว้
ยู
เอ้ยถ้าบึ้มก็ไม่ถือว่าฆ่าเลยเอ้ยถืออยู่ โอ้โหเยี่ยม triple kill แต่มันไม่นับป่ะ
อู้ อู้
คุณระวังโอ้โห โหแล้วคืออยู่ดีๆมัน spawn มาใกล้ตัวก็โคตรน่ากลัวเลยดิ
ก็เมื่อกี้ไงครับ ไม่พูดเลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้โหไม่ยิงกู
เสียงธนูมาแต่ไกลเลย
บาน ตูดบานแล้วครับโอ้ย เยี่ยม คุณต้องเป็นคนล่ออย่างนั้นน่ะต้องมีคนหนึ่งเป็นคนล่อแล้วก็
อู้ อู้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  อู้ครึ่งหลอด
เอ้ยคุณเดี๋ยวผมตีเอง
ระวังระวัง
เอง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  เออ ได้นะครับได้นะครับ
เดี๋ยวผมเอาบันไดเอง
คุณได้ยังเร็ว ระวังมีคนตัวตามตัว
โอ้โหนั่นเลย
มึง
ไกลเลยทีเดียวนะจังหวะแล้วกูติดบันไดอะไรของกูเนี่ยนะ
เอ้ยระวังสองตัวครับคุณอ้าว
ฉันติดบันไดให้เธอแล้วแต่เธอขึ้นไม่ได้หรอก
คุณอ้อมมา มันก็ผ่ากลางไม่ไง
ขอบใจมา
ล้างคุณเออ เออ
มาสิ โอ้ โอ้เหมือนแบบเหมือนเข้าประเทศอะไรวะซาอุอะไรเงี้ย
เฮ้ย ดู ธนูปักหัวคุณเนี่ย
โอ้โหน่ารักกูทั้งตัวเลยแหละ โอเคได้รองเท้าใหม่อะรองเท้าหางเครื่อง ด่าน7 ครับ
ขึ้นตลอด
7นี่อย่าซักนะครับ
โอ้โห
กูไม่เคยสู้กับมันเลยนะในชีวิตเนี่ยอย่าให้มันขว้างยาแล้วกัน
มันติดพิษทันทีฮะ
เอ๊ะ
แต่ก็ง่ายอยู่ตรงนั้น
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะเอาจริงถ้าตีเร็วอะไล่ไว้เห็นนานสัตว์
โอ๊ยนั่นไงโดนจนได้สโลเน็ตครับสโลเน็ตใส่ผม
สโลเน็ตไม่ช่วยอะไรหรอกนะ
มันทำให้ผม
โอ้แต่โอ้โหโดนเหมือนกันโดนพิษ
ผิดแล้วไง โดนแล้วไง
ถ้ามาหลายตัวนี่แบบโคกันดีมากพวกเนี้ย คือเหมือนมีคนไล่ตีอยู่ตลอดเวลาหลอน โดนอะไรฮะ
นั่นไง ปลาอะไรกว่าโอ๊ย
โอ้ยฮามเน็ตดาวฮามดาวโอ้โหฮามเน็ต เอามันฆ่าคว้างใส่กันเองไอ้เหี้ยคนนะ
ฮาเมนนี่
เอื้อตายเอื้อ
ฮาเมนนี่เจาะเลยนะ
ตาย มันหมดแล้วเนี่ย เพิ่งรู้ว่าพิษนี่โดนไม่ถึงกับตาย โดนถึงหลอดสุดท้าย
ผมกระตุก เมื่อกี้ผมกระตุก
ตุกเหรอเดินมาเลยนะค่ะ
โดนตี โดนตีจนเด้งขึ้นไปบนอากาศเลยคุณ
โอ้โหเท่
เอาแล้วเอาแล้วอย่า งี้เกือบโดนปัก ตูด
มาดูสงครามมอนสู้กันเองนะครับคุณบีมไม่ต้องกลัวด่านวิทย์เลยมันสู้กันเอง
โอ้ยไหน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิดขึ้นครับโอ๊ยโอ๊ย
ขอโทษครับผ่าม็อบไปละมึงดันมันขึ้นมาทำไมเนี่ย
ตีใส่กูเลย มัน เอาวะดิ
เอาของเลย
นี่ด่านสุดท้ายยัง
ยางอีกเยอะ
โอ้ไอรอนแล้วเหรอ
Return to beginning ทำไมวะ ถึงขั้นนี้แสดงว่าเราต้องเจอตัวหนานะครับไอรอนโกเลมไม่ใช่ละโอ้มึงให้กูมาเจอตัวแค่นี้นะ
อืม
แต่มันน่ารำคาญไงตัวเนี้ย
โห
knockback เยอะสัส
อืม
มันจะฮาตรงมึงปีนขึ้นมานี่แหละ
อืม แต่ได้ cave spider นี้จริงๆฮะ
ไม่ไหวแรงสัส
มาแล้ว
โอ้คุณบีม
โอ้ย
เรากับมันใครวิ่งเร็วกัน หรือว่าความเร็วเท่ากัน
ไม่รู้ มันเร็วกว่าถ้ามันโดดนะถ้ามันวิ่งโดดอ่ะมันจะเร็วกว่ามาก
โอ้โหมันปีนขึ้นมาตามเลย ขอกดรีเจนกันบีมเข้าทางด้วย
ได้ได้
แล้วกูเอง
เดิมมา
ว่ามันปีนไม่ได้ว่ะ
อ่ะ
มันมีช่องเดียวป่ะ มันดันกันเอง
ไม่ช่องเดียวก็อ๋อโอเค มันไม่สมานฉันท์กันเลยพวกนายฮะนาย
ใช่ถ้ามึงอยากฆ่ากูมึงก็มากันพร้อมๆกันดิ
<laughs> ตาย
อ้าวทำไมด่าน9เหมือนเดิมอ่ะโอ้โห
นี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยน่ะ
พี่จ๋า
ติดพิษเลยน่ะ สวยแล้ว
Cave spider นี่ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมชอบเลือกพริกเผาหมูหยองนะครับ
อืมใช่ คนละเคฟเลยสัตว์
อ๋อ <laughs> ไอ้สัส
<laughs> เดี๋ยวก็เป็นเหมือนตอนนั้นนะฮะคุณ
อะไรฮะอะไรครับเป็นแบบตอนไหน
ที่ใส่ทุกรสอ่ะ
อ๋อลาวานะ ลองดูครับวุ้นพริกเผาครับวุ้นพริกเผาไข่มึงใส่อะไรให้หมดครับกินเสร็จแล้วก็ลองกลับบ้านมาดูสภาพท้องตัวเองนะฮะ น่าเลิกน่ารัก
ใช่ครับ คือแรกๆมันจะร้อนมากแบบมันจะร้อนท้องมากๆครับ
ร้อนสัตว์ นะมันไหลอ่ะคือแบบน้ำไหลแล้วมีเม็ดเม็ดด้วยอ่ะ
อืมระวังจริงเลยฮะคุณ
กูมีมได้แล้วเว้ย แต่มึงกดบันไดเลยกูไม่ไหวหรอกดู
ได้แล้วเว้ย
HP กูขอไปพูดตามวะละ
โอ้ติดพิษ โอ้ เอ้ย cave spider ตัวเล็กมันจะปีนไหวไหมเนี่ย
คุณว่าผมจะรอดไหม ปีนได้อยู่มั้ง กูดูให้ไม่ได้ไม่ได้มันชนกัน
ผมว่าขั้นต่อไปมันต้องเป็นเพชรแน่ๆเลยเนี่ย
เพชรคือ แล้วเพชรจะให้สู้กับใคร
เพชร
Ender Dragon เหรอ ไม่
ตาย
มันคงอยู่ใน boss fight แหละมันระดับเยอะเกินอ่ะ Ender Dragon อ่ะ เรามาดูกันครับ
ไปครับ
Spider Jockey โอ้โหเป็ดย่างกระทิงแดงยิม
เย็ด ไอ้ตัวตำนานนะคุณจริง
มันมี zombie chicken อีกนี่
เหรอ มีด้วยเหรอคุณผมไม่รู้
ก็ซอมบี้ขี่ไก่อ่ะ
อ๋อ
ซอมบี้น้อยอ่ะขี่ไก่ ไอตัวนั้นหายากหายาก
มันจะยิงอะไรกันนักหนา จะยิงอะไรกันนักกันหนาฮะฮะ ไอ้กระทิงแดงยิม
เป็ดย่างกระทิงแดงยิมแล้วมันนับตามจำนวนที่คิว2ตัวเหรอ หรือว่านับตาม
น่าจะอย่าง โอ้ยไม่มีไม่นะ เอ้ยไม่ใช่นับเป็นคู่
อ๋อ ไอ้มันสู้กันเองมันสู้กันเองได้ด้วยมันสู้กันเองได้
ไม่ถ้าเราดอทหลบได้มันจะยิงกันเองครับถ้ามันยิงใส่เพื่อนอ่ะ
โอเค Spider Jockey คือขี่กันเองอ่ะ เอ้ยไม่มีทางที่ยิงคู่ที่ขี่ด้วยกันเอง ผมจะตายนะเรียบร้อย
อ้าว
รู้ชะตากรรมเลยเดียว โอ้
ผมจะช่วยคุณ หมายถึงช่วยเป็นกำลังใจอะไรนะ
บาย เพื่อเป็นกำลังใจให้
แม่งตาม แม่งตามมาฮะคุณ โอ้ย
แต่ธนูนี่คงเต็มเลยทีเดียวนะครับ
ตัวผมเลยดูตัวผมนี่ คุณไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกดูผมนี่
<laughs> คือเป็นผู้เฝ้าระวังที่ดีมาก โอเค
ปักหัวคุณ
ปักตาเลยของมึงปักทั้งตัวเลยโอ้โหดูด่าน glowstone ghast หรือเปล่า ไม่โดดลงมาแล้วเจ็บวะ
โอ้เบลสว่ะ
โอ้โหเฮีย
ตัวยากเลยเนี่ย
เบสกูจำได้มันเป็นตัวเพิ่มเดทเขากู
กูไม่เย็นว่ะเฮีย
เออกูไม่เย็นว่ะ
เอ้ยกูเย็นละ เอ้ย เพราะว่าทำไมเขาให้น้ำมา
อ๋อให้เอาไปลวกเหรอ
ปลาจะได้กินมด ไม่ใช่เราจะได้ไปแช่ตัวเองไงให้เย็น ไม่งั้นกูไม่เย็นว่ะ
เย็นจังเดี๋ยว ไม่งั้นกูไม่เย็นว่ะสำหรับคนที่งงนะครับก็เสียใจด้วยนะครับคุณคงไม่ได้ดูแล้วแหละนะ
อ่า
ซีรีส์อะไรนะ
ซีรีส์ทรายเต็มไปหมดครับ
เก่าสัส
นั่นแหละจมน้ำไป
เอ้าทำไมบันไดกูหาย อ๋อคุณกดอ่ะกดทำเหี้ยอะไรวะ
เอออยู่ที่ผมแล้ว
<laughs> กดทำไมนี่
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปีนขึ้นเลย
เร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้เย้ กดทันทีนะจังหวะนี้
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ยโห โอ้
ได้อะไรครับกางเกง
12แล้วคุณบีมคุณว่าจะเจอตัวเหี้ยอะไรอีกอะ
โอเคอะไร
มันเหลือมอนอะไรอีกครับโอ้โห
12ก็จะเจอ โอ
แฟนคลับ้
แฟนคลับ
แฟน
รอเยอะๆรอเยอะๆเยอะๆจะได้สะใจ
เยอะๆก็ชิบหาย ฮ่าฮู
อย่า
อุ้ยตีแรงจริงเออมันตีไกลครับไอตัวเนี้ยผมเกลียดตรงที่มันตีไกลเกินระยะ มันควรตีน้อยกว่านี้นะครับ
แล้วก็ตีแรงเกิน
โอเคทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงเรียกมันว่าแฟนคลับนะครับทุกคนดูจังหวะนี้นะครับ
ตีแรงเกินครับ ว้าวแฟนคลับคุณนี่เยอะจริงๆ
ใช่ครับขอบคุณที่ชมคุณไล่ตีเลย โอ้โหอ๋อสลับกันตีโอ้โหไม่ไหวว่ะ
โอ้โอ้โอ้
ไม่ไหวจริง
มัน เฮ้ย
มีมเปิดแล้วไปเลยผมรอเองโอ้โห โอ้โห
โอ้ shit
ไม่ทันแล้วครับ มันจะไม่ตีผมใช่ไหม
ใช่ครับถ้ามันเห็น ID ตัวผมอยู่มันก็จะไม่ตีผมไม่ตีคุณดิ
ฮาฮูละ อาการฮาฮูเป็นอาการที่ไม่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้น
เป็นภาษา Minecraft ครับแปลว่ามึงบังอาจทำร้ายเพื่อนกูกูจะไม่ยอมมึงเด็ดขาดนะครับผม
ไม่ที่จริงมันยาวกว่านั้นเว้ยอาหูว่ามึงอาจทำร้ายเพื่อนกูกูจะไม่ยอมเด็ดขาดเพราะฉะนั้นขอดาบอันนี้จงไปแทงที่หัวใจมึงตอนนี้อ้าวไม่โดนเหรอโอ้แย่จังเลยงั้นเราขอวิ่งตามนายดีกว่านะครับผม
อ๋อครับผมพูดอีกทีสิ
นี่ อะไรนะ
<laughs> ไปไปเฮ้ยเรามาถึงเกม13แล้วครับ
Enderman ชัวร์ นั่นไงอีชิบหายแล้ว
โอ้โห ตายแล้วคุณเอ้ย เกมไอทำไอไมไอ
13 เกมสยองครับ
Enderman ที่ทำให้ผม jump scare มาหลายรอบแล้ว
น่ากลัว
อยู่ดีมาเกิดในบ้านอย่างเงี้ยโอ้โห แบบว้ามาบึ้มอย่างเงี้ยโอ้โหร้อนจริง อะไรกันแน่ เขาบอกว่าตอนที่จริงตอนแรกมันไม่มีเสียงเนาะแต่ว่ามันได้แรงบันดาลใจมาจาก Slender นะครับ Slender Man
นั่นแหละ มันได้แรงบันดาลใจตั้งแต่ตัวละครแล้ว
โอ้โหยากนะเนี่ยมันตีแรงมากฮะตัวนี้ แต่ทางกลับกันเราก็แรงเหมือนกันนะจ๊ะ
มาดิมองแต่ตีนอย่างเดียวเลยตอนนี้
<laughs> ภาษาไทยของเรานี่เขาเรียกว่าเปรตครับ
เปรตนะครับฝรั่งก็ยังงงนะครับมึงเอาคำว่า Enderman สวยๆของมึงไปแปลเป็นคำว่าเปรตได้ไงพยางค์เดียว
ตายเลยกู อ้าอุ๊บโอ้ยโอ้ยฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉัน
มันตามมึงคนเดียวไงประเด็น <laughs>
เขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกัน
ไม่ชอบ
นะ
request เพลงได้ที่0 5 0 0เอ้ย1900 1900 69 นะครับ
<laughs>
หรือถ้าอยากต่อสายตรงคุณบีมก็1900 1900 69ต่อ203นะครับ
แล้วถ้าต่อติดต่อหาคุณนะ
ก็1900 1900 69ต่อ69อีกครั้งนะครับ
<laughs>
แต่ก็ทำให้เราตายไป รอบสองรอบด้วยกัน
เมมคุณเต็มยังครับ
โอ้ยเรื่องเล็กครับเรื่องนี้ตุ้ม
อุ้ยเชี่ยด่านต่อไปมืดมาก เกม14ครับหลังจากคนที่ได้พันล้านแล้วยังไงต่อฮะ
ก็มาสู้กันเองนะครับผม What
ไม่ได้หมวกแล้ว
สีท่ามันจะได้สู้กับ Enderman เอ้ยสู้กับ Ender Dragon มากอะ แต่ไม่ใช่หรอก
แต่ผมว่าน่าจะเป็น Herobrine นะครับ
ก็บ้าละโอ้โห
อุ้ย Wither
Wither ครับผม
อุ้ยตัวนี้ตัวใหม่ครับไม่ค่อยได้เจอนะผมจริง
ผมไม่ค่อยไป Nether เท่าไหร่ไง หลังจาก patch ใหม่เนี่ย
ๆใช่ก็บอกว่าเพิ่ง
แต่ก็ไม่ยากนี่ มันตีแรงเฉยๆใช่ป่ะ
ตีติดความ
อ๋อ ตีติด Wither
มืด เออ Wither แปลว่าอะไรครับ
ดูดหรือเปล่าครับ อารมณ์ดูดนะ
ติดบั๊ก
Wither แปลว่าเลือนหายไปอ่ะ หรือเปล่า น่าจะ
แล้วมันจะเลือนหายไปจากตัวเราได้ยังไง
เลือดครับ เลือดจาง
ทำไมเป็น skeleton
แต่เราได้บันไดพอดี อ้าว สูงแล้วทำไมไม่ขึ้นบันไดวะ
มันมีวูจุดตรงนั้นอยู่แล้วนะคุณดูดิ
โอ้จริงด้วย งั้นผมรอไว้แล้วกันให้คุณไปเอาวู คุณจะได้ teleport
จ้ะ
teleport กลับเลย ผมไม่อยากกด teleport ตอนนี้ เดี๋ยวคุณบีมอารมณ์ค้างฮะ
ได้แล้วครับมาถึงแล้วฮะ
ผมกำลังเล่นกับแฟนคลับสีดำครับ แฟนคลับนิกเกอร์
ผมขอเอาแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะ โอเค โอเค เราได้สีอะไรนะ โชว์ดิ สีเหลือง
เหลือง ทำไมผมไม่เจอ ผมกดแล้วไม่ได้มันว้ามันหายไปเลยอ่ะ
เอา อ๋อ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราขอ
อ๋อ
warp ไปเซิร์ฟเวอร์เดิมนะครับผม เจอกันนะ
เย้
เย้ โอเคแล้วนะครับผม
เย้
ชาวเกมเมอร์นะครับ
กูเย่ก่อนฉาก
เย่ก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ arena นะครับ ที่จริงก็ไม่ได้เคลียร์อะไรหรอกนะ แต่เราไปเคลียร์อีก map หนึ่งนะครับผม เราก็ได้บล็อกสีเหลืองมาแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
มโนเอานะ แล้วบล็อกสีเหลืองก็เข้าไปในหีบแล้วนะครับผม Analyzing item please stand back
นะ ครับ แล้วก็ stand back stand back เย
เย้
้
เรียบร้อยนะครับผม ต่อไป
อย่า
อย่าเพิ่ง บอกลาก่อน ปวดคอ ปวดคอมาก อย่าเล่นเกมเกินวันละ3ชั่วโมงนะครับผม นี่ชั่วโมงนี้เท่าไหร่เนี่ย
แนะนำว่า 5 ชั่วโมงขึ้นไปครับ
ประมาณ5ชั่วโมงขึ้นไปครับ เหมือนหักดิบนะครับผม นะ ก็
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
อย่าเล่น3 ชั่วโมงก็เล่น5 ชั่วโมงไปเลย
ครับผม 3ชั่วโมง1นาทีก็ได้ครับ ก็ได้นะ ครับผม ขอบคุณมากครับ